สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ปัตตานียะลานราธิวาสค่ะ ในช่วงนี้นะคะ สองสามวันนี้ค่ะ ทางด้านผู้แทนพิเศษของรัฐบาลค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ดึงศักยภาพค่ะ พลังสตรีพลังผู้หญิงนี่แหละค่ะ สร้างสันติภาพและความมั่นคง พร้อมทั้งดันเรื่องของการท่องเที่ยวชายแดนใต้สู่สายตาชาวโลกค่ะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ห้องประชุมจบังติกอโรงแรม ซี เอส ปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชดาธนาดิเรก กรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านการประสานการมีส่วนร่วม พร้อมคณะค่ะ ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีร่วมประชุมผู้นำผู้หญิงนะคะ ที่มีบทบาทสร้างสันติภาพและความมั่นคง โดยจัดโดยสมาคมผู้หญิงเพื่อสันติภาพและสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ค่ะ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนประเด็นผู้นำสตรีที่มีบทบาทสร้างสันติภาพและความมั่นคง สะท้อนเรื่องราวของผู้หญิงกับการทำงานเบื้องหลังในมิติต่างๆ ซึ่งพลังของผู้หญิงนั้นนะคะ ก็นับว่ามีส่วนสำคัญหลักในการที่จะสร้างพื้นที่สู่สันติสุขอย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยมีนางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและผู้นำสตรีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมค่ะ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชดาธนาดิเรกค่ะ ก็ได้เผยว่าผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสร้างสันติสุข สร้างความพัฒนาอย่างยั่งยืนมีบทบาทต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่อยากจะดึงศักยภาพของผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และคำว่าสันติภาพความมั่นคงมันคือทุกเรื่อง จะทำอย่างไรให้ปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ต้องกังวลเรื่องการศึกษาสุขภาพอาชีพการงานความปลอดภัยจากความรุนแรงของครอบครัว หลายเรื่องรัฐบาลขับเคลื่อนแต่จะแต่ถ้าจะให้สำเร็จและยั่งยืนก็ต้องมีเสียงจากประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
ของผู้หญิงแล้วก็เครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นั้นโดดเด่นมาก ตั้งแต่ยุคที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนมาจากนั้นมาเขาก็มีบทบาทมีการรวมกลุ่ม แล้วก็ทำงานร่วมกับภาครัฐเป็นอย่างดี วันนี้ได้รับฟังเสียงสะท้อน แล้วก็ทุกคนมีความคิดริเริ่มมีโครงการที่อยากจะผลักดันให้ภาครัฐเข้าไปขับเคลื่อน หรือว่าบางเรื่องเขาก็อยากให้รับการสนับสนุนค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่คนจากภาครัฐจะได้ฟังเสียงโดยตรงจากพี่น้องผู้หญิงเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกๆคนนะคะ เพราะว่าผู้หญิงนั้นเข้มแข็งอดทน แล้วก็ อยู่ในสังคมที่ต้องดูแลในทุกๆเรื่องอะค่ะ และสำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่มันมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นน่ะ เสียงของผู้หญิงตรงนี้ การทำงานของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอน รวมถึงการส่งเสริมอาชีพที่จะทำให้แต่ละครัวเรือนมีรายได้ที่มั่นคงขึ้นก็ต้องใช้กำลังจากผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชดาธนาดิเรกค่ะได้เดินทางต่อไปยังจังหวัดนราธิวาสเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจชาวบ้านเกาะยาวอำเภอตากใบส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงและเป็นชุมชนมุสลิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสบต.พร้อมด้วยนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพาชมบรรยากาศค่ะภายในงานนะคะมีการนำผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปของดีของเด่นของอำเภอตากใบมาจัดแสดงและจำหน่ายซึ่งที่นี่ค่ะนอกจากจะมีความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติความโดดเด่นของปลากุเลาแล้วนะคะก็ยังขึ้นชื่อว่าที่สุดของจังหวัดนราธิวาสนั่นก็คือเป็นพื้นที่ที่เห็นแสงแรกต้นฤดูหนาวของประเทศไทยค่ะมีเม็ดทรายเม็ดสุดท้ายของอ่าวไทยมีวัดมากที่สุดในจังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่สุดเขตแดนประเทศไทยมาเลเซียและมีเสาธงชาติไทยปักไว้สัญลักษณ์แผ่นดินไทยปลายด้ามขวานและเป็นพื้นที่ที่มีการทำนามากที่สุดในจังหวัดนราธิวาสความโดดเด่นเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวอยากมาสัมผัสซึ่งรัฐบาลและส่วนราชการนะคะก็ได้เร่งผลักดันด้านการท่องเที่ยวนำเสนอสิ่งดีๆชายแดนใต้สู่สายตาชาวโลกและพี่น้องประชาชนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการสร้างงานสร้างรายได้ทั้งนี้ค่ะก็ได้มอบอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆเยาวชนกว่า หนึ่งร้อย คนส่งเสริมการศึกษาให้เยาวชนลูกหลานไทยด้วยค่ะ
ค่ะ